a p p ว birthday to you. Happy birthday ต้อง y บ a ร์เ d ย์ Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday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  to you อ๋อเปล่าอาอยังไม่อธิษฐานเลยนะไม่ต้องอธิษฐานละอธิษฐานที่หลังรีบอ่อโอเคปบมืออ่าเปิดไฟเปิดไฟไปเอ็มถือไว้นะขอให้ลูกสุขภาพแข็งแรง เล่นเก่งๆเป็นเด็กดีของพ่อองแม่และเป็นเด็กดีของสังคมนะคะโอเคตะกี้ย่าง Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday ขอบคคุณรับขอบคุณครับ Happy birthday to you จะอ้วนงง HAPPY BIRTHDAY, Happy birthday. Happy birthday You. HAPPY BIRTHDAY TO ขอบคุณอขอบคุณรครับมีความสุขมากๆรยรวยรวยรวย,วยขอให้ทำอะไรก็สำเร็จครับคุณครับขอให้พ่อมีสุขภาพแข็งแรงรวยเก่งมาก เก่งนะเก่งใช่ต้องเล่นเก่งก่งอ่าิโอเค